ตะโกนในกองเราร้องสุดเสียงว่าเรามีเรา ทุกเกมทุกก้าวเรารวมพลังจับมือกันไว้ ทุกแรงศรัทธาเรารวมพลังให้คู่คว้าชัยมัดใจพวกเราเอาไว้เราจะเดินไปด้วยกัน มัดใจพวกเราเอาไว้เราจะเดินไปด้วยกันบุรีรัมย์ ตะโกนในกองแล้วร้องสุดเสียงว่าเรามีเรา ทุกเกมทุกก้าวเรารวมพลังจับมือกันไว้ ทุกแรงศรัทธาเรารวมพลังให้คู่คว้าชัยมัดใจพวกเราเอาไว้เราจะเดินไปด้วยกัน มัดใจพวกเราเอาไว้เราจะเดินไปด้วยกันบุรีรัมย์
ครับ ก็ได้เล่นสนามของพนมเปญคราวเนี่ยก็ถือว่าสภาพสนามก็ ผมคิดว่า โอเคนะครับแล้วก็น่าจะดีกว่าสนามบางทีมในไทยลีกด้วยซ้ำไป นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฟุตบอลในวันพรุ่งนี้เนี่ยก็คงจะเป็นฟุตบอลที่ สนุก นะครับ แล้วก็แน่นอนครับ การมาถึงแม้จะเป็นเกมอุ่นเครื่องแต่ก็ เน้นในการที่จะต้องเล่นตามแท็กติกแล้วก็ เป็นการเล่นของ ทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ ต้องแข่งขันกันเพื่อพิสูจน์ฟอร์มตัวเองในการที่จะแย่งกันมาเป็น 11 ตัวจริง ในฤดูกาลให้ได้ ก็ในวันพรุ่งนี้เนี่ย จากนี้ไปเนี่ยก็คิดว่าระหว่างเรากับทาง กัมพูชาเนี่ยโดยสมาคมมิตรภาพ ไทยกัมพูชาเนี่ยก็คงจะเป็นประเพณีที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะมาเล่นที่กัมพูชาทุกปีนะครับเพื่อหารายได้ ให้กับ ทาง สมาคมฟุตบอลของกัมพูชาในการที่จะนำไปใช้เพื่อการพัฒนาหรือเพื่อการกุศลใดๆก็ตามแต่ตามที่ทางกัมพูชาเขาต้องการ เรามาถึงครึ่งทางของการ pre-season นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะยังมีปัญหาอยู่ในเรื่องของ หลายอย่างนะครับในเรื่องของความลงตัวทั้งในเรื่องของการ จบสกอร์ก็ดีหรือว่าในเรื่องของความเข้าใจในระบบของการเล่น รวมไปจนถึงความเข้าใจในเรื่องของการ เล่น set piece นะครับซึ่ง ระยะเวลาที่เหลืออยู่จากนี้ไปถึงวันที่ จะเปิดฤดูกาลคือวันที่ 12 กุมภาเนี่ยผมเชื่อว่าปัญหาเหล่านี้เนี่ยจะหมดไปนะครับเราจะเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่แข็งแกร่งแล้วก็กลับมาทวงคืนทุกแชมป์ตามที่เราได้ ประกาศไว้ครับ
ครับก็ดีครับแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้มาเตะที่นี่แล้วก็อยากจะ เป็นเล่นเป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วก็พัฒนาตัวเองต่อไปครับแล้วก็ จะทำพรุ่งนี้ดีที่สุดครับถ้ามีโอกาสครับ สนามค่อนข้างโอเคครับแล้วก็ รวมถึงตัวผมเองก็พร้อมกับเกมพรุ่งนี้แล้วก็เพื่อนร่วมทีมทุกคนครับแล้วก็พี่ๆก็เต็มที่ครับเพื่อบุรีรัมย์ของเราครับ
ก็เป็นแมตช์ที่ดีแมตช์หนึ่งครับที่เราได้มาเยือน สนาม ก็ค่อนข้างโอเคครับถือว่าดีเลย
ความพร้อมของตัวเองครับเพื่อนร่วมทีมครับ
ความพร้อมของผมก็ถือว่าเต็มร้อยครับและเพื่อนร่วมทีมก็ถือว่า เริ่มกันเล่นเข้าขากันได้ดีขึ้นแล้วครับ
ส่วนตัวผมถือว่า เป็นโอกาสที่ดีที่จะได้เล่นกับทีมที่จะไปแข่ง AFC ครับในปีนี้ ครับผม ส่วนตัวผม พรุ่งนี้ ถ้ามีโอกาสได้ลงเล่น ผมก็จะทำให้เต็มที่ฝากแฟนๆช่วยเชียร์และให้กำลังใจผมด้วยครับขอบคุณครับ